ส่งงานครับ CRV Gen 4 2.0 นะฮะล้อ 17 นะครับ ท่อเดิมนะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็คันนี้ โปร 5,000 ก็มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินวาล์วใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ ก็ จูนใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ 2.0 ไม่ใช่รอบเดิมนะฮะ นี่นะครับ อ่ะ อย่างนิ่ง นะฮะ <laughs> นิ่งจริง คันนี้นิ่งมาก อ่ะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูน <laughs> โดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ อ่ะ 2.0 มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ CRV Gen 4 ผมปลดให้ครบแล้วนะ แล้วก็ เวลาจูนรถนะครับ ผมจูนตามน้ำมันในถังนะฮะ ในถังใช้น้ำมันอะไรก็จูนตามน้ำมันอันนั้นนะฮะ อ่ะ โอเค อ่ะ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D ไป โอเค ไอ้ยาเบรกก่อนเบรกก่อน อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen 2 เอ้ย Gen 4 2.0 นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็พีจูนนะครับ จูนคันละ 3,500 บาท นะฮะ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำแล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 ครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง 7 ผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จูน รีแมพ Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ ส่งงานครับสำหรับ CRV Gen 4 2.0 นะครับโปร 5,000 น้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ แก้ตัวสั่น ปลดลิ้นหรี่ให้ครบๆนะฮะปลดให้ครบทุกอย่าง นะฮะล้อ17ท่อเดิม นะฮะขอบคุณครับ